อดทุกอย่างเลยครับ
นะดูยกสองครับ
เดี๋ยวต่อครับ
มุมแดงนี่ เล็กกว่าบางกว่าครับแต่ว่าประเภทดูครับท้าชนท้าแรกอยู่แล้วครับโอ
โอ้โหโอ้โห้
ย
ดู ดูดูล็อกดูกดดูขึ้น
พยัคฆ์ขาวพยัคฆ์ขาวครับ
โหนไปเลยครับ กดได้แล้วก็โหนไปเลยครับ
แดงนี่ทีมงานของเทิดเกียรติทีมงานเจ๊การสนมณีแม่แวบๆครับที่อบตทองศรีจันแจ่มครับ แม่วันนี้มาไกลครับมาไกลมากๆนี่จากปราสาท ขุขันครับ
ทีมมันเก๋ไก๋มวยไทย ทางด้านแดงนี่ก็เก๋ไก๋ก็ไปฝากซ้อมอยู่นี่แหละอยู่ที่ทีมงานของสิทธิการด้วย อ้าวเปิดด้วยหมัดตามไปแข้งแข้งมา แข้งคืนเอ้าศอกมีเข่ายังไงดีขวางป้ายหน้าแทง หมุนมาแน่ เดี่ยวดำ
โอ้
อยู่ที่จังหวะด้วยครับอยู่ที่จังหวะด้วย
สนุกอีกคู่หนึ่งเลยครับ
เออ มันๆนะครับ เข่าแหลมแหลม เออถูกใจครับบรรดาแฟนมวยพันธุ์แท้ ที่มาชมวันนี้ ถือว่าสุดยอดเลย มวยขวาครับ มาแลกกันหน่อยแลกกันหน่อยหมัดมาแข้งมาหมัดคืนโอ้โหนี่มาหลุดหลุดไม่ได้ครับหลุดเดี๋ยวโดนเลยแย่หมัดตามไปแข้งแข้งมาแข้งไปหมัดมาโอ้โห
ห้ายกห้ายกห้ายก
นี่ คุณภาพ คุณภาพครับ ใครดีใครอยู่ครับเหยี่ยวดำ
นี่ครับ
โอ้ยทรงมวยคล้ายกันด้วยครับเหยี่ยวดำ
ดูการ
ทรงมวยคล้ายกันด้วย
ดูการโยกครับนี่หนึ่งกะลัดโยกโยกโยก
เป็นการโยกสร้างจังหวะ สร้างจังหวะครับเอามา เอามาหมัดหมัดแข้งโอ้โห ออกกันเป็นชุดเลยครับมาหมัดแข้ง หมัดมาแข้งขึ้นไป มา เข้ามาล็อกดันตีกด โอ้โห นี่สุดยอดเลยครับก็ต้องลุ้นกันแต่ละคู่แต่ละคู่
เอาหมด
มาก่อนครับ
อ่ะเชิญเชิญอาจารย์ มานิดครับ
ทีมมันซุปเปอร์แบงก์กับสิงห์ทองเตรียมไว้เลยครับ ซุปเปอร์แบงก์กับสิงห์ทองเตรียมนวดเลย ใช่จะยกมาเจอก่อน นวดให้เสร็จแล้วก็แจ้งยอดรางวัลพิเศษได้เลยครับซุปเปอร์แบงก์ช่างศิลป์อุดมพร ซึ่งก็เคยต่อกรกับพวกเพชรรางนามาแล้วครับซุปเปอร์แบงก์ วันนี้เจอสิงห์ทองสอยิ่งเจริญการช่าง หรือสิงห์ทองวอเทคโนหลวงปู่สวงนั่นเองอ่าเดี๋ยวได้ดู เตรียมไว้แล้วก็แจ้งยอดเดิมพันมาด้วยครับ
ตอนนี้แสนเก่งมาที่ สี่พัน ครับให้บิ๊กกันเก็บมาเพิ่มอีก หนึ่งพัน ครับ ทีมงานผู้ใหญ่หน่อยครับพอได้ไหม โอ้เอาแค่ สามพัน เนาะเอาแค่ สามพัน อ่ะโอเคครับ
วันนี้มีน้อยมีมากไม่ว่ากันก็ขอให้มีบ้างนี่เป็นเรื่องราวที่แฟนมวยก็บอกแหมชอบครับทำมวยมีรางวัลพิเศษว่ามีเดิมพันกัน แฟนๆก็นะอยากลุ้นอยากเชียร์ นะมันก็จะมีความกระฉับกระเฉงคึกคักกระชุ่มกระชวย ยกที่สามครับ เอาละครับยกสามครับ อ่ามาแลกกันหน่อยครับ แข้งเจอแข้งหมัดเจอหมัดแข้งเจอแข้งมาเข่าเดี่ยวดำยังไงดีตอนนี้
ต้องตามต่อครับต้องตามต่อครับ
ยกสาม
บรรยากาศพยัคฆ์ขาวครับแดง
โอ้โห
ต่างคนต่างแรกต่างคนต่างแรกครับ
แลกหมัดแลกหมัดมามา
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
มาต่อยมาต่อยมาเอ
โอ้ยช็อตเด็ดช็อตเด็ด
อ แลกกันหน่อยแลกกันหน่อยเอากันให้สะใจเลยนี่ หมัดเจอหมัดแข้งเจอแข้ง แรงมาแรงไป เดี๋ยวไมเคิลเดี๋ยวโรโมคู่หน้านะไมเคิล พระเอกนะ
พระเอกหนังช่อง
รอก่อนรอก่อนไมเคิล
พระเอกบินบรรลือฤทธิ์
ยกสามครับ ห้ายกห้ายก เย่เย่มัดมาครับ พยัคฆ์ขาวเดินเข้ามาหนึ่งกระลัดรอบวกอยู่ครับ รอสวนรอบวกอยู่นี่เอาเตะหลุดโอ้ เตะขานี่ต่างฝ่ายต่างจ้องครับเล่นงานที่ฐานล่างครับเตะขาไปเตะขากันมา ขาใครจะอ่อนขาใครจะแข็งเดี๋ยวรู้เอามัดมาเข่าเติมโอ้ย นี่จังหวะมันพลาดกันได้ครับ จังหวะมันบวก โดนจุดโฟกัสก็อาจจะล้มทั้งยืนได้ครับ
โอ้ยเตะเตะไม่โดนครับหนึ่งกะลัดแต่เตะเตะฉุยครับ เตะหลุย
ศอกศอกเออ ระยะประชิดอย่างนี้ก็ตีกันยากครับตีกันยากปล่อยมือกันครับ กรรมการวีรพงษ์คงทน นี่ไอ้หนุ่มจากโรงพยาบาลสุรินทร์โอ้ย นี่หลุดไม่ได้ครับเตะไปเตะมาแข้งไปแข้งมามัดไป จับยกนี่ ยกนิดเดียว
เสียจังหวะ
แต่เสียนิดเดียว
เสียจังหวะนิดหนึ่งครับทางด้านของหนึ่งกะลัดครับ
พยัคฆ์ขาว หมดยกสามไม่ว่ากันเดี๋ยวพักก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่ครับ
คู่ต่อไปเป็น คู่แสนเก่งกับบิ๊กกันลงตัวที่หกพันนะครับ
ทีมงานวันนี้ก็ต้องอยู่โซ ทรงอยู่ชีแหละครับ คู่ต่อไปจะเป็นคู่แสนเก่งกับบิ๊กกันนะครับ แสนเก่งบิ๊กกัน ซุปเปอร์แบงค์สิงห์ทองพร้อมไหมอ่ะ ซุปเปอร์แบงค์สิงห์ทองถ้าพร้อมตอนไหนมามาแจ้งด้วยนะซุปเปอร์แบงค์กับสิงห์ทอง แสนเก่งบิ๊กวันแล้วก็เพชรพันล้านเลเลอ ซุปเปอร์อาร์มกับเพชรดำ แล้วก็จะเป็นสัตวัฒน์เพชรอลังการนี่โอ้ ดูกันไป สุดยอดเหลือเกิน แสนเก่งมาแล้วบิ๊กกันเชิญนะครับบิ๊กกันชอชนะศึก มาแล้วครับ ทีมมันจากฝั่งยโส เจอทีมมันจากฝั่งศรีสะเกษศรีเกษมาแล้วแสนเก่งมาแล้ว วันนี้เจอบิ๊กกันบิ๊กกันขึ้นมาเลยครับทีมมันจากยโสธร กรรมการเบียร์พงพงต้น อ๋อ ซูแบงค์สิงห์ทองหมวดโสว่าพร้อมแล้วทั้งคู่ส่งยอดเดิมพันมาด้วยครับ ต่อจากคู่แสนเก่งบิ๊กกันและจะเป็นซุปเปอร์แบงค์กับสิงห์ทองก่อนนะครับ อ้าว ทีมมาบอกว่าจะไปรู้ อ๋อเอา ยกสี่ครับ เพชรพันล้านเลเลอ แสนเก่งบิ๊กกันแล้วเพชรพันล้านเลเลอแล้วจะเป็นซุปเปอร์แบงค์กับสิงห์ทองอ่ารับทราบรับทราบ ตกใจหมดเลยครับอ่าที่มัน
ยกสี่โอ้ยแลกกันเลยครับแม่คู่นี้มันไม่กลัวเจ็บ
โอ้ยมันแบบไหนนี่
มันไม่กลัวเจ็บครับ
แบบไหนนี่เอ้ามาแลกกันหน่อย
โอ้โห
เอ อคุณต่อยหน้าผมผมต่อยหน้าคุณ
โอ้ยสนุกยังกระดูคู่เอกช่องเจ็ด
โอ้โหคุณตีผมผมตีคุณนี่มันต้องอย่างนี้ มันต้องเอาแบบนี้ โอ้โห ทนายเอ๋ก็อยู่ครับยังไม่ไปไหน เออเสียพระเมืองจันทร์ก็ยังอยู่ครับ อ่าหมอหมอจะทำงานไหมคนนี้หมอหมอจะเย็บหรือเปล่าหมอหมอเตรียมเข็มไว้แล้วหมอ หมอเตรียมเข็มไว้แล้ว ยกสี่มาแรกต่อครับ อ้าวลุย แล้ว ยกสี่เออเตะขา จากนั้นเดินเดินสามารถในกระดาษเพชรขาวรอจังหวะโอ้ในกระดาษแตกแล้วแตกเล็กน้อยเล็กๆน้อยๆ เออไม่เยอะ ห่างหัวใจเยอะนะครับ ในกระดาษ มากกว่านี้เคยเจอมาแล้วแค่นี้บอกจิ๊บจิ๊บหนึ่งกระลัดเดินเดินเดินเตะ
โอ้ยแหกไปแล้วแหกไปแล้วครับหนึ่งกลัด
พยักเขา พยักเขา พยายามยับยับยับ เตะล่างโอ้ยจับขาแล้วเตะล่ะต่อยขาหนึ่งกระลัดทำดีครับทำดี
เสียวเสียวเสียวครับ
โอ้โห นี่มันต้องเอาอย่างนี้นี่เย็บ มาเย็บคืนต่อยขวาต่อยซ้ายหนึ่งกระลัดหมัดแล้วหมัดขวาหมัดซ้ายหมัดขวาโอ้หมัดขวาต่อยโดนด้วยโดนทุกหมัดโอ้โอ้
โอ้ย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 
โอ้
โอ้โหอะไรวะเนี่ยอะไรวะเนี่ย
ย เดี๋ยวดำ เหี่ยวดำโอ้โห
มันต้องยอมรับนะอาจารย์มานิตนะต้องยอมรับครับแม่มือประกบครับท่าน
น้องเอ๋ย อ่าใช่ครับคุณภาพ
รองสมบัติ
คุณภาพจัดเต็ม
เบิกบานครับทีมงาน
มา เออแลกกันเลย
จะหนีไปไหนจะหนีไปไหนครับ
เอาเลยเอาเลยอ่า มีเหมือนกันหมัดมีเหมือนกัน แข้งมีเหมือนกัน หนึ่งกระเดิน เดินเตะขวา เออเอาเสียเท้าแยบ
เดินให้สุดเดินให้สุดเดินให้สุด
หนึ่งกระเดินต่อยขวาหมัดซ้ายกระแทกนำตามด้วยหมัดขวาโอ้โห ต่างฝ่ายต่างมีแผนมาเตะขวามาหนึ่งกระ เสียเท้าหายจังหวะต่อยขวาโอ้ ต่อยขวาหน้าสะบัดเหมือนกันครับ เอ้าหมัดเจอหมัดขวาเจอขวา มันจะไปแยกตรงไหนนี่หมัดโอ้ โหมันลื่นพอดีจบยกสี่ไปแล้ว
ท่านท่านปลัดวสันต์ดวงศรีบากาซิบบอกว่า ปีหน้าปีหน้าเพิ่มค่าตัวให้อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับโอ้ ว่ากันไปนะท่านปลัด ทนายเอว่าไงครับ พร้อมไหมคู่ไอเลเลอ ให้เรียบร้อยครับ
โอ้พี่น้องเอ๋ย ตัวใครตัวมันเด้อตอนนี้ ตัวไผ่ตัวมัน อ่า ครับผม
อ่านี่ครับพี่ชายของเหยี่ยวดำครับอบตทองศรีจันแจ่มครับอยู่ไม่ได้เลยครับ
โอ้ ครับทนายเอ๋บอกว่าเสียนี่ตกเก้าอี้หลายคู่แล้วนะ <laughs> มวยมันมีพลิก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 มันอยู่ในครัวแต่พลิกมันมาที่นี่แหละมาอยู่บนเวทีอะไรจะเกิดก็ต้องเกิดนะพี่น้องครับ เออ
ขอบคุณนายตำบลสังขะครับมีท่าน
เอาใจช่วยครับเอาใจช่วยเชียร์
กำนันทองกล้าหงแก้วครับยังอยู่ครับ
อ่า นี่ครับ จัดมวยถ้าอยากให้เหยี่ยวดำกับผมไปช่วยก็ติดต่อผ่านเหยี่ยวดำได้ครับนี่ทีมงานโฆษกสนามที่ถือว่ามาด้วยคุณภาพ เราทำมาด้วยใจครับ งานแต่ละงานนี่ ผ่านมือของเราก็สุดยอดทุกรายการทุกศึกเลยครับ
ครับ
เหยี่ยวดำและผมอาจารย์วัฒน์ผู้ทองเหยี่ยวดำจากศรีสะเกษผมจากสุรินทร์
ครับ ผมผมก็ในนามของปุ๋ยตานกปากห่างฝากพี่น้องชาวอำเภอสังขะด้วยนะครับ
อ่า โอ้โห
ทำนาปีนี้ฝากปุ๋ยนกปากห่าง
สุดยอดสุดยอดครับอ่าขอไปทดลองใช้ก่อนได้ไหมครับ <laughs> ตอนนี้ ปีนี้ปีนี้จะหว่านข้าวนะครับ
ครับถ้าเป็นโรคริดสีดวงก็ต้องนึกถึงหมอสุทัศน์สุทัศน์การแพทย์นะครับโรคริดสีดวง ยกสุดท้ายครับ แซงได้แซงผ่านได้ผ่านครับอาจารย์สมิทครับ
เอาละเอาละ เต็มที่เต็มที่เต็มที่เร็วเต็มที่ ไม่มีหยุดไม่มีผ่อน ไปสิ้นสุดตรงเสียงระฆังมาตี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 เออ
โอ้โห
มันต้องอย่างนั้นเออ
โอ้เอา
โอ้โห
มาดูครับทั้งคู่นี่เอาหัวใจมาวัดกันเลยครับ
เอาเอาเลยเต็มที่ เต็มที่เลยจะได้ไม่ต้องมีข้อกังขา จะต้องไม่ไม่ต้องมีคำถาม เออใส่กันเลยใส่กันเลย โอ้โห อร่อยเหลือเกินครับ
อาจารย์ อาจารย์เฉลิมชัยศักดิ์เสรีนี่ก็ลุ้นแหละครับ
มันมัน <laughs> เออเสียบเสียบเออ พลิกมาเสียบคืนเออ
ไม่จบครับเกมยังไม่จบครับเกมยังไม่จบครับ
โอ้ย ไม่ดูวันนี้นี่ไม่ได้ครับต้องดูให้จบนะครับ ต้องดูให้จบครับ นี่มาตี ตีลากตีเกาะตีเออตีตีมาตีคืนโอ้เหี่ยวดำเหี่ยวดำหายใจตรงไหนนี่ต้องดูโอ
โอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ย โอ้หายใจทางหูครับคืนนี้หายใจทางหู
้ โอ้โห โอ้โห สุดยอดมาตีตี ตี
ผู้บรรยายไม่รู้ว่าจบแบบไหนครับไม่รู้ครับ
นี่ เออ เอาตีเออ สุดยอดสุดยอด อ่า
อ้าวแดงนี่ พยัคฆ์ขาวน้ำเงินหนึ่งกะลัด
เอาอ่าอย่าอ่าอย่าขึ้นไปยืนโบก อ่า ตรงทางเดินอย่าขึ้นไปยืนโบกนะ
ใช่นะครับ
เพราะว่าครับประธานนั่งอยู่ข้างหลังนะครับ เดี๋ยวรอคะแนนจากกรรมการวีรพงษ์คงทนรับใบคะแนนจะอยู่ทางไหนจะไปไหนมาไหนมาที่แดง นี่ครับพยัคฆ์ขาวสิทธิ์เจการแซงประเภทหืดขึ้นคอเอ้าปรบมือหน่อยปรบมือหน่อย สุดยอดสุดยอดครับ คนชนะก็โชคดีคนแพ้ก็โชคดีถือว่า